อ๋อ
มันบ่
ปุบปะตะเอามึงกันนะมึงกันนะ
โคกเอาโคก
แฟนครับ ดอกงามเนาะ
ยังวะ โอ้ยว่าแต่พ่วมเขามาได้นี่บ่ได้แถเพิ่นได้พ่อแก่งล่ะเห็นตับเต่าก็ได้
กับพ่อได้ทุกคนอยู่ครับแต่ว่ามันดอกน้อยกับมันห่างอ่ะล่ะมันบ่ได้ออกทั่ว
มันออกเป็นบางยุม
แม่น
ไปลองเบิ่งข้างในเบิ่งมัน
ไป มันหมานครับมันหมาน
จ้า
โอ้ยอันบอกเพิ่นน้ำเนี่ยอันโซนพระ
ต้นพาใหญ่เขาว่างู
งูเหลือม
เหลือมมันหวง
งูเหลือมมันไล่คน
ต้นพาใหญ่แต่คันหักมาพี่บ่
ให้ระวัง
บ่เคยไปจักเที่ยดอก บ่เคยไปดอก สวัสดีค่ะมื้อนี้มาเก็บเห็ดขม เปลี่ยนไม้เปลี่ยนปลา มา
สวัสดีครับ โอ้ย <coughs> ข้อแห้ง สวัสดีแฟนคลับ
มาบ้านจานเต้ยมันออกเป็นม่างมองเด้อค่ะเด้อ
ทุกท่าน ครับผม จันเตย อำเภอ สุวรรณภูมิอุ้ยอัน แม่น
บ่ฮู้ดอกบ่ฮู้
สุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้อง
นะ จังหวัดร้อยเอ็ดนะ
ร้อยเอ็ดดินี่
นะ
แม่นครับ เขาอยู่ร้อยเอ็ดดิบ่แม่นสุรินทร์ดิ
ติ สะโพกส่งสีไก่
เอาไปพี่น้องตามไปลุ้นกันครับ
โอ้ยดอกกระตะเปาะตะแปะอยู่กำลังขมดีๆนี่แหละ
แม่น ออกเป็นบางโซนพี่น้องผมก็บอกบ่ถือกันว่าโซนใดเนี่ยนะ
โซนพระใหญ่บ่ออก
โซนพระใหญ่นั่น ข่าวว่างูเหลือมไล่คน บ้านเพิ่นแจ้งมา ก็ท่านใดมาก็ขอให้ระวังครับเพราะว่าเพิ่นเพิ่งมีลูกน้อยไหม
ธรรมดาแหละแม่ลูกอ่อนก็สิหายแน่หั่น
เอาผมเห็นหลายดอกอยู่ที่ล่ะ
แต่สาวเจ้ยเป็นลูกอ่อนสาวเจ้ยคือบ่หาย
บ่หายดอกหังไกลกัดทุกคน
เฮาบ่เอาเขาก็เอาคือเก่า
อันนี้บ่เอาดอกเนาะ
ให้
นั่น
บ่
อันเก็บเห็ดเผิงผมนี่ผมก็สิได้ใบเห็ดดูอยู่ ดอกกำลังงามพี่น้องบางหม่องกันน้อยๆนี่
เฮ็ดออกบ่ค่อยทั่วออกบ่ค่อยเบ่งคันเบ่งผวดมันสิออกหลาย
ผู้เพิ่นมาเก็บก็หลายอยู่เด้อพี่น้อง
หลายเห็ดขม
หลาย แม่นครับหลายท่านหลายคนอยู่ หยุมเลย
ผู้ใดไอมา
เราข้อแห้งเรา บ่ทันได้กินน้ำเนาะ เอาเลย อาจสิบ่ได้เว้าแรงเด้อพี่น้องเกรงใจผู้เพิ่นมาเก็บนำ
มาพี่ โอ้ยขอบคุณค่ะ
เพิ่นสิว่า
<laughs> ดอกกำลังตาหักตาหัก
แม่น
ก้อย
หมดยัง เอาทางผมก่อนเนาะ
พี่มาทางพี่ก่อนให้
ดอกเห็นดอกเดียวครับ
โอ้ยมาพี่ไปกันนะมาเอานี่ โอ้โห เฮ็ดงามบ่งามดอกพี่น้องเอ้ย งาม
งามอยู่เห็ด
โอ้ยเว้าแบบนี้คือว่าคนบ่งาม
บ่คนไทยบ่งาม
นะ เดี๋ยวมาทางนี้ก่อนจะเข้าไป คันได้หลายๆนี่บ่ต้องตัดขาไปนั่งตัดขาม่วนปานหยัง
เฮ้ยไปเบิ่งห้อยเพิ่นตัดขาไว้แหน่อีพ่อ
ไปนั่งตัดขาทีหลัง
กองเอเลเป็นตาสะออนคือหยังนี่ เอาโลดเอาแหน่
เดี๋ยว
เอาเพิ่นแหน่
ก็สิเหยียบ
แม่นครับเอาที่อยู่เงาพี่เอาให้เพิ่นแหน่ อันนี้ก็ออกเป็นรอบที่เท่าใดแล้วบุพี่น้องโซนนี้ก็ได้ หม้องละดอกพี่น้องหม้องละดอกสองดอกแหน่สามดอกสี่ดอกแหน่ ก็เข้าใจอยู่ครับว่าเห็ดปีนี้นี่เพิ่นออกบ่ค่อยดีปานใด มา ก็ได้เก็บเรื่อยๆอยู่ครับพี่น้องก็ยังถือว่าดีอยู่ใครแหน่อยู่ แต่ว่าดอกแบบนี้เต็มตานี่ก็ เว้ย
ฮอดค่ำก็บ่ติด
ยิ่งแน่นไปหนาเด้พี่น้อง ถือยางไปเรื่อยนี่แน่นหนาไปเรื่อยเด้นี่ มื้อนี้ใครแหน่อยู่พี่น้องได้บายเห็ดดู จะพยายามเคลียร์ให้น้อยที่สุดครับ โอ้ย
ดอกแม่ก็น้อยๆอยู่ใต้ เงาไม้เงาหญ้า
ดีเดะนี่ที่ดินซุ่ม คันดินบ่ซุ่มนี่น้อยๆนี่ฝ่อหมดเดะนี่พี่น้อง
โอ้งาม โอ้ย
เน้นๆเลยตัวนี้
จังสีของไข่นี่
เนาะ เงียบเปียงพี่น้องอุ้ยพุ่นไหมพุ่นไหม
แหลบปื้อ
พุ่นอ่ะ เฮ้ยพี่ เฮ้ย
อืม เออ ไม่ใช่ของไข่
กำปือปือ นี่แหละเขาเอิ้นสีกำพี่น้อง
เก็บเห็ดผึ้งขมได้ยืดเอวปากออกเนาะเก็บเห็ดตับเต่า ปากบ่ออก
บ่บางเทื่อก็เฮ็ดให้ มันเข้ากันกับทางเพจแหม
อ๋อ
ทางเพจเพิ่นก็บ่มักแบบกระโชกโฮกฮากจั่งซี้นะส่วนมากเดะ ตามประสบการณ์
โอ้ย เอาแบบธรรมชาติเฮาดีกว่า
เราก็ธรรมชาติปานใดเราก็เว้ากันจั่งซี้เนาะ
กบหัว เอื้อ ผู้ใดเลื่อยใหม่
ใส่
ขาขาด
งามงามเดะ ดอกเพิ่นก็ได้
อุ้ย อุ้ยพี่ บ่ใส่ก็บ่ได้ถุงมือเคยใส่
แม่น
น้ำมือก็ตึง ดอกบ่ใช่ของงาม
เนาะ
ใช่ มันจะคือจะหาเฮาแท้
เปิดหาเอาคือหาเลขนั่นแหละ การหาเห็ดขมแบบใหม่ครับ ยุคใหม่
เขาก็หาจั่งซี้แหละเขาก็คอยแบก ไปแบกมาล้มเบิด
เนาะ
เห็ดเผิ้งขมนี่แกงกะทินี่แซ่บแซ่บแซ่บแกงกะทิใส่หน่อไม้นำนี่ สุดยอดอีหลีเฉพาะเขานิยมแฮง
เฮ้ยภาคใต้เพิ่นหั้งมัก ภาคใต้ภาคตะวันออก ระยองจันทน์
ภาคอีสาน
เห็ดเสม็ด แกงกะทินี่แบบแกงเผ็ดบ่หรือว่าพะแนง
แกงไข่แกงบ่หัว ตำพริกแกงใส่ปลาทูเค็มแหม สูตรว่าซะเจยใด
แกงกะทิ แม่น
แต่บัดที่นี่ผัดมาเขาเบื่อและก็
เหนียวตุ้ยๆน่ะ
ตำใส่ยานางพร้อม ก้องเอาแต่น้ำ
แล้วก็โอ้เฮ็ดคือกันกับแกงขี้เหล็ก
คือแกงขี้เหล็ก แต่ว่าเขาเบื่อกับอันยานางนี่ต้องตำพร้อมกันละบีบเอาแต่น้ำแค่นั้น มันก็สิเหนียวตุ้ยๆไปที่นี่เอาคันแม่นบักพร้าวหน่วยนี่เด้อโอ้ยขี้เขานี่ เอาเสียมสูกออกก็บ่ออก
น่ะ
เขาเบิดหม้อ
ผมจะจุกท้องเนาะ
บ่หวานขึ้น
สวยๆครับปุ๊บสาวเจยกับพ่อไว้แล้ว
ละดอก ดอกสองดอก โอ้ คือติดมา เหลี่ยมเด็ดบ่ โอ้ รูดมาเอาเห็ดสามดอก โอ้ โอ้ ผักเนาะ พี่
ต้องแหวกหาเอาครับพี่น้อง คันบ่พ้อเด้
ปาดหญ้า ไข่
เป็นเข็มอยู่
เรื่อยๆ
นี่
หาตามคลองตามเขื่อนไป หายากเด้อ
งามครับ
นี่ เชิญ พี่ช็อตเด็ด
เฮ้ยพี่น้องเป็นกอเลย
ถึงสีหนาบ้านๆมาโอ้ แซ่บ
เป็นกอเลย
เป็นเงา อุ้ย
เพียง
มา อุ้ยเกือบเหยียบอุ้ยเกือบเหยียบเหยียบ
นั่นนั่น
เหยียบ
นั่น
เหยียบ
นั่น เอาไหนก่อน
นี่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 กูนี่มันจะเหยียบ ปาบ โอ้ย
เรียงแถวกันสาบลาบ
เดี๋ยวก่อนเด้อขอเอาตัวข่อยสิเหยียบก่อน
เนี่ย
ดากเองบ่ เบิ่งดอกขึ้น งามอยู่หักกัน
งามครับ
ขาหน่อย ขาจอยสั่ง
เนาะ
คันขาอวบๆอยากกันอยู่
ควรเดียวกันอยู่ ข้างมือ
พี่อีหยังก็มีความสุขค่ะพี่น้องให้แต่เฮ็ดได้กินได้
แม่น ก็จักผู้ใดสิไปเอาแม่แนวกินบ่ได้ก็จักสิเอาเพชรหยังแม่
เอาไปเบื่อกันนี่
แนวเบื่อ
เอาไปเบื่อกันขันสร้างกัน
โอ้ยสร้างกันก็บ่ได้เบื่อกันปานนั้นเด้อ
แนบแต่หนากันก็เบื่อแล้วติ
เอ้า คำว่าเบื่อเนาะเห็นหน้ากันก็สิบ่แปรสิฮากพุ่นติ เลิศเลอเพอร์เฟกต์
ข่อยบ่ก้อยเด้อข่อยสิเอาไว้แกงเด้อ
แล้วแต่ตามใจชอบเลยมักแบบใดจัดเอาเลย
ก็เจ้าบ่มักเนาะ
ก็อยู่กับเห็ดครับ
นี่ ค่ะ พี่ โอ้
ห่างครับ
หน่อย
ห่างแล้วก็ดอกน้อย
เตรียมปลาไว้ก่อน นี่
อุ้ย นี่ก็บักอย่างงามเลยครับพี่น้อง
ตกแกะเลยค่ะ อุ้ย
อุ้ยปาดโถ่
เป็นค้อนใหม่ แล้วจะได้
เพิ่นลี่ตัวนี้เอาเขี้ยวมาก่อน ตามเพิ่นเถอะ พี่ตัวละเดี๋ยวนี่ผมเอาเอง พูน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 
เหลื่อมตา แม่มันฮ้องคักเนาะ ดอกม่วงๆ งามจังซั่น โอ้ย มัน
นี่หยังไม่รู้เลย
มันขามันบ่มา โอ้นั่น เออ ขามันบ่มานำ มันน้อย มา ดูหาเห็ดมาตำก็หน่อไม้ไผ่ป่า พอดี เดี๋ยวไปแกงใส่กัน
เห็นแล้วก็เอาแล้วพี่น้อง หน่องามส่ำนี้นะ
นี่ก็อยู่เลิก
นี่ครับ ตามคอนเซปต์พี่น้อง แนวใดกินได้ครับ
เอื้อ
โอ้ย ย้อนแสงจักหน่อยเด้อพี่น้อง
โอ้ย มีดปลายแหลมอยู่รถ เอามีดปลายตู้มา
มันต้องผมแฮงเธอบ่ถึง
เอ้ากะสนะ กินหน่อไม้ก็อยากได้สะอื้นสะอ้อนเนาะ
อุ้ย
ของกินได้
ของกินได้แล้วกัดอัน
ตัวผุ่นเฮ็ดจะได้น้อเสียได้
เอาได้ เพราะว่าผมคิดอยากไหมเฮ้ย
ถือก็ถือเสียมน้อย ถือเสียมใหญ่บ่ได้เกะกะ ถือเสียมน้อยพอได้ตีนั่นตีนี่ ดุดไปดุดมาก็มาพ้อหน่อไม้กอมันนี่แหละ มีดก็มีดหาเห็ด ปาดเห็ด คุมเอาจนได้ หน่อเกือบนางดิน ผู้ใดมาก่อนนี่ได้หน่องามคักเลย
แม่น
ห้อยเขาเอาหน่อใหญ่ๆ เลย ไอ้ มืดตื้อๆเลยนี่
วังเวงบ่
อยากฮู้ว่าคนเพิ่นมาสับที่เพิ่นมาคนเดียวหรือมาจักคน
อุ้ยหันผู้เพิ่นเป็นพรานเป็นเซียนอีหลีเพิ่นมาผู้เดียวเด้
เออผู้หญิงเทื่อแน่เพิ่นก็มาผู้เดียวอีหลี
แม่น
เว้ยผู้หญิงได้ก็บ่หามาผู้เดียวดอก เป็นลมเป็นแล้ง
คือเพิ่น
คนมีโรคประจำตัวน่ะอย่าไปหาไปป่าผู้เดียว
ความเคยชินของเพิ่นผมคิดว่า
ชินบ่ชินก็บ่ไปดอกคนเดียว
หากินแต่น้อยแต่ใหญ่นั่นนะ
หาจนเฒ่าเขาก็ยังหาหมู่ เอื้อ อุ้ยอ่อนๆ มึงเป็นหยังนั่งเป็นตาหมดลูกย้อนสั่ง
โอ้ย ย้อนเหนียวจนเหี่ยว
เสียมหน่อยก็ได้กินคือกัน พลาด
บ้า ไปกินนำเสียมหน่อยบ่แม่นน้อยเด้
แม่น โอ้ย ยากันยุงอย่าดับเด้ ยุงหลายแฮง
โอ้ย หลายอีหลี อุ้ย
มันหนีบ ควรยากันยุงทวนทวน ยุงบ่กล้าเข้าใกล้เลย
สวย
ขาดแล้ว ขาดแล้ว ป๊าด ตัวนี้แหม ขาวจั๊วะ นี่
อิหยัง
นี่ ป๊าด ที่จะได้จะเสียออกได้
โอ้ย
เบิ่งติล่ะ แต่ขาวๆ เป็นตาแซ่บ เป็นตาหวานคัก
บ่ได้ตื่มกันแน่ติ
เอื้อ เอื้อ โอ้ย ฮอยเขาสับเอาจนขึ้นราแล้ว
แม่น
โศกสองสัน ได้ทั้งเห็ดขม ได้ทั้งหน่อไม้ไปแกงใส่กันพอดีเลย แซ่บๆ ของแซ่บ ช่วงนี้ก็นี่แหละ อาหารตามฤดูกาลค่ะพี่น้อง หน่อไม้ไผ่ป่ากับจำพวกเห็ดจังซี้นะ ได้กินก็ถือว่าสุดยอดแล้ว แต่คันคนเพิ่นกินบ่เป็นเพิ่นก็บ่นี่เนาะ พวกนี้เขามาหาเห็ดตับเต่านำเด้นี่เห็ดตับเต่าเห็ดผึ่งท่ามเขาเอิ่นได้ยินเขาว่าอยู่ แถวนี้เขาก็สิเอิ่นเห็ดผึ่งใหญ่ มาโหลดดุดเข้าไปนำบ่ได้ มันอุ้มมาโพดผาดออกมา พูด
เออพุ่น นอนอยู่ในกอพุ่นบอกว่าสิเอาเองสิเอาเองก็บ่ให้เอา ดากก็ออก เออ มันเข้าไปในกอจังซี่ก็เตือนกันเก่าล่ะพี่น้องอย่าหวงคักมีดนั่น ห้ามหวงครับวื้อออกมาก่อนเลย
นะออกจากป่ามานั่งพักกินข้าวค่ะพี่น้อง นี่ก็ได้ซ้ำนี่แหละนี่ ได้อยู่ประมาณโลหนึ่งนี่
โอ้ยเป็นดอกบานก็พูนกระตาจูห่วงพุ่นละนี่
นี่หน่อไม้ก็ได้เนาะ
กับหน่อไม้ครับหน่อไม้ได้หมอกไงพุ่นละเดี๋ยวไปแกงใส่กัน
หน่อ ไม้ก็ได้แก งบักใหญ่เลย ถือว่าหมานอยู่ค่ะพี่น้อง
เป็นไง ดอกงามครับหมานครับมื้อนี้
ไปแล้วไปเฮือนแล้ว ลาไปก่อนเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับ
อยู่ในเสาหนึ่งเสายังนี่
เสาอันป้ายสัญญาณจราจร แม่น
<laughs> ไทยแมบเนี่ยบอก